สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะสร้างแบบตัวอย่างในการเจาะแผ่นไม้นะครับ ให้เข้ากับขาเหล็กฐานด้านบนลองมาดูกันนะครับ